อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อมาลีค่ะ อัศวินกันอมรเอ้ย เอ้ยก็ก็เป็นแฟนของพี่ยอนนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะวันนี้มาลีอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อสามีขอโทษทีค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มาลีตื่นเต้นนะคะว่าวันนี้มาเป็นคำพยานแบบมันยิ่งใหญ่ที่สุดอ่ะมันมันยิ่งใหญ่ที่ที่มนุษย์คนหนึ่งที่จะไม่สามารถที่จะทำ อย่างนี้ได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย มาลีอ่ะ ก็มันจะเป็นเคสเดียวกันก็คือมารีอ่ะตั้งใจจะไปขายไก่ร้าน น้องนกแต่ว่าเหตุการณ์อ่ะพระวิญญาณทรงนำว่าร้านไก่คุณร้านหน้าร้านเนี่ย มันจะขายไม่ได้มันจะขายไก่ไม่ได้มันจะทำแบบที่โล่งเพื่อจอดรถให้พี่น้องมาตัดผมอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะมารีรู้สึกว่าน้อยใจทำไมอ่ะทำไมทำไมไม่เป็นเราอีกคนนึงทำไมสีได้ทำทำไมไม่เป็นเราอะไรเงี้ยรู้สึกน้อยใจแบบเคืองนิดๆก็ไม่เป็นไรก็รู้สึกมันก็เคืองแค่เคืองอะไรเงี้ยแล้วกลับไปเราก็บอก ป๊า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 ทำไมอ่ะทำไมลูกไม่ได้ขายตรงนี้อ่ะ มันมีอะไรที่ทำให้ลูกรู้สึกผิดอะไรที่ลูกไม่ได้ขายเนี่ย แต่ว่าป๊าป๊าก็บอกว่าเราจะให้สิ่งที่ดีกับเจ้าและยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ตอนนั้นมารีก็เงียบเงียบแล้วก็ไปขอโทษซีแล้วก็ไปขอโทษน้องนกตามระเบียบที่ที่เชื่อฟังก็ทุกอย่างก็จบ ใช่ค่ะมารีเป็นคนเชื่อฟังค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วต่อจากนั้นก็คือมารีก็ได้รับผลก็คือการเชื่อฟังสามีตั้งแต่แต่งงานมา ถ้าทะเลาะกันจริงๆก็คือมารีจะเป็นคนแบบ หาเรื่องก่อนอะไรเงี้ยแต่ท้ายที่สุดก็คือ มารีก็ต้องกราบเท้าแล้วก็ขอโทษแล้วก็ล้างเท้าแบบ มันมันดีมากอะต้องบอกว่าดีมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ยอนก็จะวางหัวมารีมันเป็นมันเป็นอะไรที่ดีมาก มันเป็นอะไรที่ดีมากว่าที่พี่ยอนอธิษฐานเผื่อเราว่า เจ้าเป็นลูกโปรดปรานเจ้าจะมีของที่ ที่ป๊าป๊าประทานให้ดีที่สุดจงวางใจนะมารีจะได้ของที่ดีที่สุดและเหตุการณ์ก็คือวันนั้นน่ะมารีไปเรียนไปเรียนเอ่อทำ เอ่อพวกเกี่ยวหนังไก่อะค่ะ แล้วมีมีร้านอยู่ร้านหนึ่งมันเป็นร้านใหญ่มากในราคาหกหมื่นเก้า มันไม่สามารถที่จะเป็นของมารีได้เลยไม่มีทางเลยแต่มารีเชื่อในในความที่ว่าทำอะไรแล้วพระเจ้าให้เราเพราะเรา เราเชื่อของเราอะเราก็เลยวางมือถ้าเป็นของมารีอะขอให้ลูกได้ร้านอันนี้ลูกจะได้รู้สึกว่ามาจากป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ย และเหตุการณ์อ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะว่าร้านมันเป็นไปไม่ได้มันแพงมากอะไรอย่างเงี้ย จนวันหนึ่งอ่ะพี่น้องบอกว่า พี่มารียังต้องการร้านอยู่ไหมมันเป็นร้านใหญ่นะ แต่ตอนนั้นอ่ะมารีคิดว่า เฮ้ยมันจะเป็นของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากเลยขอบคุณป๊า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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหตุการณ์บอกว่า พี่มารีพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าพี่มารีมาเอาร้าน ไก่ร้านใหญ่เลยนะในราคาเก้าหมื่นหกโอ้โหมันทำให้มารีรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยแบบแล้วก็ไปขนกันแบบมันมีขอบคุณขอบคุณโอเบดแล้วก็มานาที่ช่วยทุกอย่าง พระเจ้านำทางจริงแล้วก็ได้ที่ใหม่ที่ใหม่ที่นกบอกว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่สำหรับพี่มารีที่ที่สำหรับพี่มารีที่พระเจ้าให้คือทางนู้น แล้วมันก็จริงด้วยมันก็เป็นร้านใหญ่แล้วก็วันละร้อย ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นมารีอ่ะตอนนี้มารีเป็นร้านใหญ่ใหญ่มากแล้วก็เจ๊อ่ะเขาบอกเธอจะทำอะไรเธอก็ทำไปเลยสรุป ที่ตรงนั้นก็คือเจ๊ให้ให้มารีทำทุกอย่างอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่เว้นไว้ให้เจ๊ที่หนึ่งที่หนึ่งคือเพื่อจอดรถรถเก๋งอะไรเงี้ย สรุปแล้วก็คือบอกว่าจะบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงตอนนั้นมารีก็ได้ร้านไปแล้วสี่หมื่นเก้า ตอนนี้พระเจ้าให้ หกหมื่นเก้า มันยิ่งกว่าว้าวเพราะว่าอะไรไหมคะการที่เราเชื่อฟังเราเราเชื่อฟังว่าเราอ่ะต้องกราบสามีล้างเท้า เชื่อฟังทุกอย่างที่เขาพูดอะไรเราก็เชื่อฟังบอกเลยว่าว่าคนที่แต่งงานนะคะทำตามนะคะแล้วจะได้ผลมากมายอย่างที่มารีได้รับกราบเท้าสามีแล้วขอบคุณสามีแล้วชมสามีทุกวันว่าหล่อ แล้วมันจะเกิดผลจริงๆนะคะเราเราไม่รู้ว่ามารีจะชมว่าที่รักหล่อมากเลยนะวันนี้ที่รักสุขภาพแข็งแรง เราพูดทุกวันนะคะตั้งแต่มารีแต่งงานไปไม่มีวันไหนที่มารีไม่บอกสามีว่าที่รักหล่อมากแล้วมารี รักที่รักมากมากกว่าทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันมันมันทำให้มารีรู้สึกว่าการที่เราพูดออกไปเนี่ยการที่เราพูดออกไปเนี่ย มันทำให้พระเจ้ามองเห็นว่าที่ที่เราเป็นจุดศูนย์กลางเจ้าอ่ะ เจ้าทำให้เราเห็นว่าเจ้าอ่ะเชื่อฟังเราแล้วก็ทำตามที่เราต้องการว่าความรักมันมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าแต่งงาน มันอยู่ที่ว่าเราต้องทำอะไรทำอะไรกับสามีบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกวันเนี้ยมารีก็รักพี่ยอนมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาอะไรเงี้ย แล้วแบบว่ามันก็เลยได้คำตอบได้คำตอบว่าอะไรไหม เจ้าเป็น เจ้าเป็นลูกโปรดปรานของเราและเจ้าจะได้ของที่ที่มีค่าแล้วที่มนุษย์ไม่สามารถจะคิดได้เลยและไม่สามารถจะได้สิ่งนี้เลยแต่ตอนนี้ป๊าป๊าให้มารีเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นราคา หกหมื่นเก้าพัน ก็ขอบคุณขอบคุณอะไรนะมารีไม่รู้จักชื่อนะคะก็จะขอบคุณทางผ่าน ทางนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ไม่มีที่เก็บแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ที่รู้สึกว่ามารีเป็นเจ้าของชิ้นนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ทำให้แบบให้พี่ให้บอกว่าให้พี่มารีอ่ะขอให้พระพรกลับไปร้อยเท่าหมื่นเท่าทวีคูณนะคะขอ